นี่เอามาเราลงยังเนี่ยเราอะ นี่อ่านี่แหละยิ่งมาเสริมดวงชะตาเลย หลวงพ่อฤาษีดำท่านบอกหลวงพ่อจงเก่งนะหน้าทอง แล้วนี่เหรียญทองคำเลยไม่ดีกว่าเหรอ แล้วหลังเป็นยันนะหน้าทองใหญ่ด้วย ผมก็อยากมีเสน่ห์เหมือนกัน ผมก็ต้องใส่ไว้เหมือนกันเนี่ย <laughs> เออ ดีอยู่แล้ว ต้องมาทางกันล้างบ่อยๆนะ
ก็ให้เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเขาจะไปให้ยามาสาครับไม่เป็นไร
ชุดเจ้ากรรมนายเวรไป แล้ววันนี้มีอะไร
อืม
หมดแล้วน้ำมนต์ฮะ
ตามตาม ตามไปครับผมครับ ครับ
อืม นะลงแล้วลงแล้วก็ให้พี่เล็กมาอาบน้ำมนต์ให้น่ะ ใครจะอาบน้ำมนต์ก็บอกพี่เล็กเอาชุดมาเองดิใช่ปะ จะได้แบบหัว
คอหลังอะไรเงี้ย
มามามา เจอพยักกันเรียบร้อย พยักส่งเจ้ากรรมนายเวรให้ ไปทำบุญร้อยหนึ่งให้เด็กนะ เออมันมีวิญญาณเด็กมา อยู่ในตัวเราอ่ะขอบุญเราอยู่ ไปทำบุญที่วัดวัดไหนก็ได้ตู้ชำระหนี้สงฆ์เดี๋ยวให้พ่อกุมพันธ์ อุทิศให้เขาไป อ่ะเดินดูที่โลก
ค่าแรงเขาจะสั่ง
มีพระประจำตัวผมเลยนะ มา
เอาแล้ว
ดูดพลังมาแล้วจะเหลือบ้างไหมเนี่ย
ดูดดูดเข้าหรือดูดออกครับ
เออ
ชาร์จจัดเต็มอยู่คนเดียวเลยนะ
เออ
จะได้รวยๆกัน
อ่า
ทุกคน
ครับ
ครับทุกพลังนะ ดีแล้ว
แต่จะยากทำรวมนะ
เจ๋งแล้ว
อาจารย์บอกอะไรอาจารย์ที่อาจารย์ทักบอก
เขาจะผ่าตา
ผ่าทำไมแล้ว
อ๋อ
หายแล้วอ่ะ
เอามีนาเขาจะผ่านัดผ่าแล้ว
เออเราผ่าของเราเองนะ
ต้อต้อ เหรอ
หายแล้วจะผ่าไหมล่ะ หายยังหาย เอาของหัวบ้างแล้ว หายแล้วผ่าอีก
ป้ามาดิป้ามา
ป้ามาเร็วใกล้ๆ
มา เข้ามา
ดีแล้ว
ป้ามาตัวเล็กมาลูกมา
เออ
นะ
ไป
หัวของหัว
ไปก็ไปใกล้ๆไป
รวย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 แล้ว
มีอะไรจะถามอีกไหมชุด โอเคเนาะ
เดี๋ยวพักผ่อนนี้ก็
ให้พร